สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Plants vs Zombies ภาคที่ 2 กันอีกครั้งนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะไปผจญภัยกันต่อเนาะโอเคว่าแล้วก็เข้าไปที่ตัวเกมกันเลย ล่าสุดเรารู้สึกว่าจะอยู่ที่อีเวนต์ไม่ใช่ดิ อยู่ที่ด่าน Pirate Sea ด่านแรกเลยแหละ โอเค ผ่านอียิปต์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปนี่เลย ด่านถัดไปนะครับ Pirate Sea นะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่ด่านกันเลยนะครับ โอเคไปเอาไม่ใช่ อันนี้รายละเอียดของด่านเนาะ โอเค เข้าไปเลย เข้าไป ก็มีด่านตามลายทางนะ เดี๋ยวชนะด่านแรกก็จะได้เจ้าคอนหรือเปล่า เจ้าข้าวโพด ด่านแรกก็จะมีเจ้าเดฟกับเจ้ารถมาพูดคุยกันเหมือนเดิมเนาะ โอเค ศัตรูด่านแรกไม่น่าจะยากนะ เดี๋ยวเราก็ ทานตะวันก่อนเลย แล้วก็ตัว ยิง นี่ แล้วก็ นี่ นี่ แล้วก็แช่แข็ง โอเค อ่ะมันน่าจะได้นะ เอาตรงพื้นด้านหน้ามันเป็นร่องน้ำนะครับ ผลิตดวงอาทิตย์ก่อนเก็บ ผลิตมา ไวๆ มาแล้ว โผล่มาแล้วครับ เจ้าซอมบี้ เดี๋ยวเรา ตัวยิง repeater ก่อนเลย ไป ยิงไป โอเค แล้วก็ทานตะวันเพิ่ม อ้าว ซอมบี้มาแถวเดียวกันอย่างนี้ก็ชอบดิ อุ้ยแถวบนก็มานะเนี่ย แถว2ก็มา เอา repeater เอาแช่แข็งก่อนนะครับ แช่แข็งแถว นี่ก่อนเลย แล้วตัวข้างบนเราก็ยิงเนาะ ดวงอาทิตย์มาไวๆ มันใกล้ถึงแล้ว โอเค มา ยิง มา แถวล่างมาอีกแล้วเหรอ อ่ะ โอเค อุ้ย ลืมแถวที่2จากล่างนะ เอาแช่แข็งไปอีกทีนึง เดี๋ยวเราต้อง ตัวยิงแถวที่2เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีโหนอะไรมาเนี่ย เฮ้ย ยังไง โอเค มันตกน้ำไปนะครับโหนมาแล้วตกน้ำ ดีมาก เราก็ใช้ตัวยิงมาเร็วๆหน่อย ดวงอาทิตย์ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ต้องแช่แข็งแล้ว ตัวนี้ มันกระโดดมาขึ้นเรือเราแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ไปโอเคครบทุกแถวแล้วนะครับ เจ้ายิงไปเลยเอาติโอเคทั้งแถบไป ตัวนี้มา โอเค นอนง่ายนะเจ้าตัวโหนๆนะ แล้วก็นี่ ทานตะวันต่อเนื่องไปเลย เหลือไม่กี่ตัวแล้ว เอ้ยอย่าบอกนะว่าหมดแล้วเนี่ย หมดแล้วใช่ไหม โอ้โหหมดแล้วนะครับแถวเดียวเจ้าตัวยิง repeater ได้เจ้า corn มานะเจ้าข้าวโพด ผลิตเขาก็ใช้100ดวงอาทิตย์ เจ้าตัวนี้รู้สึกว่ามันก็จะยิงวิถีโค้งนะแล้วก็มันจะปล่อยเหมือนเนยอะ ไปโปะหัวซอมบี้แล้วจะแช่ แข็งสักพักหนึ่งเนาะ โอเคได้เจ้าคอนมานะครับก็น่าจะปลดล็อกเดี๋ยว ด่านนี้ใช้ ข้าวโพดเลยละกัน ข้าวโพดเป็นหลักเลยนะ แล้วก็นี่ แล้วก็นี่แล้วก็ยิง repeater โอเคมา อันดับแรกก็ดอกทานตะวันก่อนเลย ดวงอาทิตย์มาไวๆมาแล้วต้นที่2แถวล่างมันจะว่างนะมันจะมีตัวโหนมาแถวล่างเนาะ ใช่ไหม โอเค เอาตัว แช่แข็งไปก่อน แล้วก็ยิงด้วยข้าวโพดไป แช่แข็ง โอเค เจอเนยก้อนใหญ่ไป โปะหัว ข้าวโพดแถวที่2จากบน มัน ยิงไม่ค่อยแรงนะเอาจริงๆ ข้าวโพดเนี่ย โอเค ต่อไปก็แถวที่2จากล่างโอเค ทานตะวันแล้วก็ครบทุกแถวแล้ว เก็บ ข้าวโพดแถวเหลือแถวบนนะ แถวบนโอเค โปะหัวไปดิเอาหัวหลุดไปเลย ไอ้เจ้ามีตัวบินมา บินมาแล้วไงเนี่ย มันต้องใช้ตัวยิงวิถีโค้งนะถึงจะหลุด โอเคแล้วเราใช้เลยไหมเนี่ย เอาติไปเลย ล่วงไป โอเคถ้ามันล่วงคืนนอนเลยนะเนี่ย เก็บดวงอาทิตย์ เสริมข้าวโพดไปโหแถวล่างนี่มันเฮ้ยนกตัวบินมา2ตัวเลยเหรอ เอาติแล้วก็หมดแล้วด้วย เฮ้ยข้าวโพดมันยิงไม่แรงนะเอาจริงๆเสริมไปเอาติมาแล้วใช้ดีอย่างนี้ไป โอเค มา เสริมข้าวโพดไปเหลืออีกแถวหนึ่งก็จะเป็น2แถวครบทุกอันเนาะ เสริมข้าวโพดไป โอ้โหแถวล่างไอตัวบิน ตัวบินนี่เฮ้ยใกล้ถึงแล้ว เฮ้ยโอเคล่วง แล้วยังไง ล่วงดิโอเคเฮ้ย ต้องแช่แข็งนะ ยิงเสริมไปโอเคล่วงเอาติมา ใช้สิ ไปดิ โอเค ไปนอนได้แล้วไปนอนกันได้แล้วพวกแถวนี้ ไอ้แถวนี้ ต้อง repeat แล้วเนี่ย โอเคเหลือแต่แถวบน repeat ยิงไป ยิงไป ไกลแล้วโอเค เรียบร้อยน่าจะหมดแล้วนะ หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วครับได้ถุงเงินมา ได้เงินมานิดหน่อย ข้าวโพดมันก็ดีนะ แต่มันยิงเบาอ่ะเดี๋ยวต้องพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ จะได้ยิงแรงมากขึ้นนะ โอเคเราก็ไปด่านถัดไปแต่ว่าจะไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเคก็ได้ข้าวโพดมาใช้งานอีกอันนึงนะครับเฮ้ยมีเจ้าเชอรี่ใช้งานข้างล่างได้ด้วยเนาะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้คลิปต่อไปแล้วกันนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ